หน่วยราชการเพื่อคนทำงานยุคใหม่ ไขข้อสงสัยกฎหมายเกี่ยวกับแรงงาน ภายใต้ชื่อนี้ กรมกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานสวัสดิการและความปลอดภัย โอทีไม่จ่ายเจ้านายไม่ให้ให้ลาป่วย ร้องเรียนให้ช่วยหน่วยราชการเต็มใจ พร้อมให้ความรู้กับลูกจ้างตามกฎหมายผู้ใช้แรงงานหญิงชายชายภายใต้กฎหมายแรง